แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ วรวัจน์ลุยวังชิ้น ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย มอบอาหารน้ำดื่มสิ่งของบรรเทาทุกข์ ขณะนี้อ่วมหนักน้ำยมทะลักท่วม ห้า วัน สี่ คืน ชาวบ้านตำบลวังชิ้นหลายหมู่บ้านน้ำท่วมบ้านระดับน้ำยมสูงสุด สิบสองจุดแปดสี่ เมตร ต้องอพยพเก็บของยานพาหนะมาตั้งเต็นท์ข้างถนนสายวังชิ้นนาพูนมาแล้ว ห้า วัน สี่ คืน ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ส่วนใหญ่อยู่ที่ลุ่มถนนในสวนข้างน้ำยม จมมิด หมู่ สิบเอ็ด บ้านวังชิ้นพัฒนา หนึ่งร้อยสิบแปด หลังคาเรือน ต้องใช้ชีวิตข้างถนน สร้างความลำบากตอนเข้าห้องน้ำ ต้องต่อคิวใช้ห้องศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน และห้องน้ำของชาวบ้านที่มีบ้านอยู่สูงค่ะ โดยนายอดิศักดิ์พรหมเรือน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านวังชิ้นพัฒนา อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านต้องคอยสำรวจความต้องการอาหาร น้ำดื่ม สิ่งของ เครื่องใช้ที่จำเป็น ส่วนหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน คณะสงฆ์จากวัดต่างๆ เข้าพื้นที่นำสิ่งของ อาหาร น้ำดื่ม ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน และดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินชาวบ้านที่นำออกจากบ้านมาไว้ข้างถนนค่ะ ทางด้านนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สสแพร่เขตสาม พรรคเพื่อไทย ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย มอบอาหาร น้ำดื่ม สิ่งของบรรเทาทุกข์ เพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ส่วนความช่วยเหลือของทางรัฐบาลจะได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนทันทีค่ะ
ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนี่ก็ทยอยกัน มากางเต็นท์กันอยู่ข้างถนนนะ เอาทรัพย์สินออกมา อ๋อ ยังขนขวดตันอยู่ไหมก็
โอ้ยช่วยกันก็ว่าอันนี้มากันเนาะ
ขนได้เลย เพราะว่า
ถ้ามาเป็นตอนอ่ะ
กลัวน้ำมันจะมาถึงเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นวันๆไปเนาะ
โอ้ยสองสามวันต่อคนกลัวมันเยอะเนาะ
ครับ
คนมาเป็นภาพเป็นตอนเป็นตอน
อยู่กันไหนเพิ่นก็มีเหรอครับ
เจ้านี้
แต่คืนนอนไหนนอนกันเนี่ยนะ
จะได้เช็คแค่ขา
อ๋อแจกแจกนักเรียนหนึ่งก็ครับ มีนักก็ครับ
นักเรียนบ้านวังชิ้นมีสิบเอ็ดคนค่ะ
อ๋อสิบเอ็ดคนบ้านวังชิ้นเนาะ
ค่ะวังชิ้นกับพัฒวังชิ้นพัฒนา
โรงเรียนอย่างก็ครับ
โรงเรียนวังชิ้นวิทยาค่ะ เออขอตั้งตั้งไปจ้ะ มหุ่งจ้ะกะ
อันนี้มาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
สี่วันห้าวันวะเนี่ยเป็นกัวขึ้นมาเจ้า
อ๋อสี่ห้าวันแล้วไหมครับ
เจ้าเริ่มขึ้นตั้งแต่วันวันศุกร์อะเนาะน้อยถึงน้ำขึ้นเนี่ย วัน
ห้องน้ำด้วยไปแจ้งไหนกันเนี่ย
ขอเข้าถึง
อ๋อขอขอเข้าเขา
เออ
บ้านตีน้ำน้ำเขา
มาไปถึงแต่
ครับครับ
แล้วก็ดอยผู้ห้อง
ลำบากตอนห้องน้ำห้องตาเนาะ อ๋อนี่เป็นกับข้าวกับป๋าเหรอครับ นี่นี่อันนี้คุณคุณคุณผ้าช่วยแต่นี่น้องๆไหมก็ ตัวเอาวัดไหนครับตัวเอา
อันนี้วัดห้วยหลอดเมืองน่านครับอันนั้นคือห้องเหนือ
อ๋อตรงห้องเหนือ
แล้ววัดห้วยหลอดเมืองน่าน
เอา วัดตรงห้องเหนือกับวัดห้วยหลอดเมืองน่านนะครับมา คุณพระช่วยเนาะไหมก็
ไม่เอาไปแจกกันด้วยเอาขยังบ่ได้นะครับอ่ะเอาไปแจกกัน
อยู่บนถนนมากี่วันล่ะ
สามสี่วันแล้วเจ้า
<laughs> สามสี่วันแล้วล่ะ
เอาแม่อาชกเอา
ขอบคุณครับ ตรงห้องเหนือเหรอครับ
ห้องเหนือครับห้วยหลอดเมืองน่าน
อืม นี่กระทรวงเกษตรนะครับเนาะ โอ้ผม จากจากไหนครับ
จากโรงเรียนบ้านวังชิ้นครับ
โรงเรียนบ้านวังชิ้น
เป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านวังชิ้นครับมาช่วยผู้ประสบภัยครับน้ำท่วมครับ
อ๋อได้ยินเป็นสี่สิบห้าโอเคสี่สิบห้า สองสิบสองอายุสอง
ไปโขทัย
สองร้อยกล่องมันให้หมด
เอาหนึ่ง ไก่ทอด สองร้อยชุดน้ำพริกแดงน้ำ
ลงจ้าครับเนี่ยครับ จ้าประมาณจ้านี่ก็ ครึ่งวันนี่กำลังได้สักสามเซนมา
ปักคืนนี่หินตายแต่คือกลัวฝนตกอ่ะ ถ้าฝนลงมาแล้วนี่จะน่ากลัวเลย
ผมนักครับผมนัก วันนี้เจ้าบ้านเป็นสอบถามมาเนี่ยครับกันนะครับว่า มันเป็นไฟเครื่องใหญ่ที่เครื่องใหญ่พอมี รัฐบาล
นะฮะ นะแล้วก็ ความเสียหายเนี่ยถ้าหากว่าบ้านเรือนเสียหายอย่างไรเดี๋ยวเขาจะพัสดุอุปกรณ์ จะพัสดุอุปกรณ์มาแล้วมันก็แซมไว้อย่างนี้ มันจะพิเศษหน่อย แล้วก็เดี๋ยว เงินหมื่นหนึ่งเดี๋ยวต้นเดือนนี้ได้แล้วเอาอ่ะ เอาอ่ะ เอาอ่ะหมื่นหนึ่งเอาอ่ะ เดี๋ยวจะเริ่ม รวมมาเป็นต้นเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับเข้านี่แพงมันเข้านี่หมดยักษ์มันจะเน่าอยู่เลย
ผู้ใหญ่ส่งมา ผู้ใหญ่พ่อการเป็นผู้ประสบภัยกับกำลังใจ
ฝากฝากฝากทางนายด้วยนะครับดูแล หมื่นเนาะ
มีหมื่นมาแน่นอนหมื่นมาแน่นอน แล้วเดี๋ยวเจ๊เงินค่าเดี๋ยวบอกมารายการนะ นะครับที่เกิดวิกฤตที่หนักมากนะครับซึ่งในส่วนนี้เราจะเริ่มสำรวจนะครับความเสียหายของบ้านเรือน แล้วก็จะดูว่าเราช่วยซ่อมแซมได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีมาตรการของทางรัฐบาลออกมา ในเรื่องนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของการสำรวจพื้นที่ทางการเกษตรนะครับแล้วก็พันธุ์ข้าว แล้วก็ในส่วนของการเยียวยาความเสียหายต่างๆนะครับเราจะวางและดูแลให้ครอบคลุมนะครับในส่วนนี้ทางรัฐบาลจะดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็ข่าวดีนะครับที่ ว่าจะได้เงิน
ครับในในในส่วนนี้นะครับ ทางสภาผู้แทนราษฎร ได้ผ่าน เงิน ที่เรียกว่าเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นล้านเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้คาดว่าจะมีการจ่ายเงินในส่วนนี้เป็นเงินสดให้กับพี่น้อง ในประมาณเดือนกันยายนนี้เลย นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ พี่น้องทุกคนเนี่ยจะได้ทั้งหมดเลยแต่ถ้าใครลงทะเบียน บัญชีเอาไว้ก่อนเนี่ยนะครับก็จะได้หนึ่งหมื่นบาทเลยทันทีนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวเราก็จะมี การดำเนินการตามขั้นตอนอีกทีหนึ่งแต่ว่าได้ทุกคนเลยตามที่กำหนดไว้ครับ
เริ่มแรกนี่กลุ่มเปราะบางจะได้ใช่ไหมฮะ
กลุ่มเปราะบางมาก่อนเลยครับได้คนละหนึ่งหมื่นบาททุกคนครับกลุ่มเปราะบาง
บัตรสวัสดิการของรัฐนี่ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะครับที่ที่
ก็คง เดือนต้นเดือนนี้แหละครับช่วงกันยานี่ได้แน่นอนครับ